มาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปกินกันที่ร้านเลอแวงคูส ไปกันเลยครับ
ค่ะวันนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ที่ร้านอาหารเลอแวงคูสนะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไง แล้ววันนี้จะสั่งเมนูอะไรกันบ้าง ติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูที่ร้านเลอแวงคูสนะครับ โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับ
เป็นข้าวผัดมันเนื้อนะคะลูกค้าเลือกระดับความสุกได้นะคะ เป็นมีเดียมนะคะ แล้วก็ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
ซุปทรัฟเฟิลครับแบบเข้มข้นนะครับ อันนี้เป็นทรัฟเฟิลสดจากอิตาลีนะครับ
จากไหนนะครับ
จากอิตาลีครับ
อิตาลีเลยใช่ไหมครับ
ครับผม เพิ่มอรรถรสในการทานซุปนะครับ
อืม
อันนี้เป็น black truffle นะครับ สั่งตรงมาจากอิตาลีนะครับ เกรดที่เราใช้ก็โลประมาณ 50,000 บาทครับ
อ๋อโลละ50,000
ประมาณนั้นครับ ซึ่งเรา import มาจากอิตาลี
อิตาลีซุปเห็ดทรัฟเฟิล น่าทานไหมคะ เป็นอย่างนี้เลย อืม อร่อยมาก อีกทีอีกทีอีกที นี่นะคะ ซุปเห็ดทรัฟเฟิลสดสด หอมมาก รสชาติแบบ มันอร่อยมากค่ะ สุดยอด
ค่ะ ข้าวผัดมันเนื้อค่ะ
ข้าวผัดอะไรครับ
ข้าวผัดมันเนื้อค่ะ
มันเนื้อนะครับ
ใช่ค่ะเอาข้าวไปผัดกับมันเนื้อค่ะมันจะหอมหอมค่ะแล้วก็ทานคู่กับไข่
อืม
นี่นะคะข้าวผัดมันเนื้อกับไข่ดองนะคะเขาบอกทานคู่กันเข้ามาก
เสิร์ฟมาด้วยเนื้อ ribeye นะครับแต่อันนี้เราจะทำให้มันสุกนิดนึงก็คือลูกค้า
เนื้อริบอาย
request มาว่าเป็น well done ก็จะสุกนิดนึงนะครับก็ทานคู่กับข้าวผัดมันเนื้อกับจะเป็นไข่ดองโชยุครับผม
อ๋อไข่ดองโชยุ อันนี้คือเนื้อ ริบอาย เรามาชิมกัน อืม สุกกำลังดีค่ะ นุ่มรสชาตินุ่มมาก มา ลองชิมข้าวกันนะคะข้าวก่อน คือข้าวมันเนื้อ ข้าวจะมีความมันหอมๆมันๆมีกลิ่นเนื้อติดนะคะ อร่อยมาก นี่ ไข่ นะ ไข่ดองกับข้าว ว้าวว้าวว้าว มันเข้ากันมากเลยค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรคะพี่
อันนี้จะเป็นสเต็กฟัวกราครับนะครับก็เราเสิร์ฟให้ทานคู่กับซอสเบอร์รี่แล้วก็เราจะ on top ด้วยคาเวียร์ด้านบน
อ๋อนี่นะคะไข่ดอง
นะครับฟัวกราที่เราใช้จะเป็นเกรดของฝรั่งเศสโดยตรงครับ
ฝรั่งเศสโดยตรง ลองชิมกันนะคะ มัน อร่อยค่ะ
นี่แหละครับ ทางร้านก็มีบริการสั่งกลับบ้านได้นะครับ
วันนี้นะคะเราก็จะกลับมาแล้วนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะไปแล้ว